สวัสดีค่ะ ช่องอาจารย์หน่อย Nitcha Horo Channel ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่การทำไพ่เล่าเรื่องหรือว่า random นั่นเองนะคะ วันนี้อาจารย์หน่อยจะมาทำคลิปนะคะ เกี่ยวกับ ใครหลายๆคนนะคะ ที่อยู่ในช่วงของมีการมีปัญหากับความรักนะคะ หลายๆท่านอาจจะอยู่ในช่วงของการ <coughs> โทษค่ะ รักษาระยะห่างนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการตัดสินใจในการ move on ที่จะเดินต่อหรือว่าเดินหนีถอยห่างออกไปจากความสัมพันธ์นี้นะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์หน่อยก็อยากเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่อาจจะช่วยทำให้คุณเนี่ยมีความ เขาเรียกว่าอะไร ผ่านในจุดนี้ไปให้ได้เร็วที่สุดละกันนะคะค่ะการอ่านคลิปแรนดอมของอาจารย์หน่อยนะคะ เป็นการอ่านพลังงานรวมนะคะ คุณไม่สามารถนำ สิ่งที่อ่านเนี่ยไป ตัดสินชีวิตของคุณได้นะคะ จนกว่าคุณจะได้ดูดวงส่วนตัวนะคะ ถ้าใครอยากจะ ดูดวงกับอาจารย์หน่อยนะคะ ก็นัดหมายผ่านไลน์นะคะ มี ไลน์ ID อยู่ที่ ปักหมุดไว้นะคะ ในโพสต์ที่ปักหมุดไว้อันแรกนะคะ หรือว่า ไลน์ ID ก็ อยู่ใน description นะคะ ในคลิปนี้แล้วเรียบร้อยนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ อาจารย์หน่อยจะทำหัวข้อที่ว่าการเงียบเฉยของคุณในครั้งนี้เขารู้สึกอย่างไรบ้าง ช่วยกันส่งจิต ส่งพลังจิตนะคะ คิดถึงหน้าใครคนนั้นแล้วส่งมาที่ไพ่สำหรับนี้ค่ะ Five of Wands นะคะ Nine of Wands นะคะ คือสถานการณ์พลังงานตอนนี้นะคะ เน้นๆเลยเป็นพลังงานของชาวธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนู อาจารย์หน่อยมองว่านะคะ ในขณะนี้ตอนนี้เนี่ย เขาและคุณค่อนข้างที่จะ มีกำแพงกั้นระหว่างกันนะคะ ตัวคุณเองก็อาจจะมีการบล็อก นะคะ หรืออาจจะไม่อยากติดต่อนะคะ เป็นคนที่หยุดการติดต่อเองไปที่เขานะคะ โดยที่ตัวคุณเองเนี่ยก็เลือกที่จะไปวุ่นวายกับชีวิตของคุณเอง หันมาโฟกัสกับงานและชีวิตของคุณ เรื่องของการเงินครอบครัวนะคะ แล้วก็สุขภาพของตัวคุณเองนะคะ แล้วก็ Nine of Wands นะคะ ก็คือคุณอาจจะ สนใจในเรื่องของตัวเองเป็นหลักเลย คุณมีเรื่องเยอะแยะมากมายที่ต้องคิดต้องตัดสินใจนะคะ มีความเปลี่ยนแปลง มีการสื่อสารจากผู้คนมากมายที่เข้ามาที่คุณค่ะนะคะ มีไพ่ Eight of Swords ด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเลือกนะคะ เลือกที่จะไม่ทำอะไรนะคะ ที่จะประชดประชันเหมือนที่เคย คุณเลือกที่จะหยุดความรู้สึกต่างๆ ที่มีกับใครคนนั้นนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันต่อ เพราะฉะนั้นอาจารย์หน่อยฟันธงว่าการเงียบเฉยของคุณเนี่ยในครั้งนี้เนี่ย นะคะ โดยมาโฟกัสกับตัวเองเนี่ย เขารู้สึกยังไงคะ ขอไพ่ ที่บอกความรู้สึกของเขาในวันนี้กับการเงียบเฉย การบล็อก การไม่เฝ้ารอของคุณ มีไพ่ The Emperor มีไพ่ Ten of Cups แล้วก็มีไพ่ Queen of Swords นะคะ ความรู้สึกของเขานะคะ The Emperor เป็นไพ่กลับหัวนะคะ ก็คือว่าเขารู้สึกไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองนักนะคะ เขาอาจจะรู้สึกผิดหวังแล้วก็ในตัวเองรู้สึก เสียความมั่นใจนะคะว่า ทำไมตัวเขาเนี่ย ค่อนข้างที่จะ ไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณต้องการ เขารู้ตัวเองนะคะว่าตัวเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นแบบที่คุณคบแล้วคุณมีความสุขนะคะ แต่คุณก็ยังคบหาเขานะคะ Ten of Cups นะคะ เขาก็ยังรู้สึกว่าคุณก็ยังเป็น safe zone สำหรับเขาเห็นไหมคะ มีไพ่ Ten of Cups นะ เขาคิดถึงคุณนะคะ อันนี้อาจารย์หน่อยไม่ได้ พูดเข้าข้างหรือจับไพ่ไว้ก่อนนะคะ ไม่ได้ให้ความหวังอะไรคุณทั้งสิ้นนะ บอกไว้ก่อนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาหมดความมั่นใจนะคะ โดยเฉพาะในช่วงเดือนเมษายนชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ใครคนนั้นอาจจะมี ความเกี่ยวข้องหรือว่าตัวคุณนะคะ จะมีลัคนาราศีเมษหรือ อาจจะมีการกระทำใดๆเกิดขึ้นในช่วง เมษายนนั่นเองนะคะ Ten of Cups นะคะ ก็คือเขาก็ยังมีความคิดถึงมีความ คะนึงหาคุณอยู่นะคะ มีความ Queen of Swords นะคะ ก็คือเขาก็รู้ว่าคุณคงจะ งอนเขา แล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความรู้สึกอารมณ์ที่เรียกร้องความสนใจนะคะ ซึ่งเขามีความคิดแบบนั้นนะคะ นอกจากความรู้สึกเหล่านี้นะคะ เขารู้สึกกับคุณยังไงบ้างนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณอีก มีไพ่ Five of Swords นะคะ มีไพ่Queen of Wands นะคะ Four of Swords นะคะ เขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรค่ะ อันนี้จริงๆนะคะ การกระทำที่คุณทำเขาไม่ได้โกรธ ไม่ได้เกลียด ไม่ได้แค้น ไม่ได้อะไรนะคะ เพียงแต่เขาก็ปล่อยวาง ใช้คำนี้แล้วกันนะคะ เป็นความรู้สึกปล่อยวาง ความรู้สึกต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเขาเข้าใจความเป็นผู้หญิงก็แล้วกันนะคะ มีไพ่ Five of Swords ด้วยนะคะ เขาก็เลือกที่จะไม่ต่อกร ไม่แลกกับคุณ ไม่ โมโหโกรธา ไม่ประชดประชันเหมือนที่คุณเป็น สิ่งที่คุณเป็นอะไรที่เขาไม่ชอบเขาก็จะไม่ทำนะคะ ว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ ที่ผ่านมาคำพูดของเขาที่เคยทำกับคุณมาโดยตลอดเนี่ย เขาอาจจะรู้สึกว่ามันเป็น สิ่งที่เขาทำมามากเกินแล้วนะคะ จนคุณอาจจะอยู่ไม่ไหวจนตัดสินใจที่จะเดินจากไป คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาเพิกเฉย เขาเย็นชา เขาไม่ใส่ใจคุณนะคะ ค่ะ Five of Cups นะคะ ก็เป็นอย่างที่อาจารย์หน่อยบอกนะคะ เขาก็จะไม่ทำอะไรนะคะ แล้วก็ไม่ประชดประชัน ไม่แสดงออกอะไรทั้งสิ้นในเรื่องเกี่ยวกับ การที่จะโกรธคุณหรืออะไร เขาไม่ถือโทษโกรธนะคะ เขาอยู่เฉยๆนะคะ แล้วจะถามว่าเขารอคุณไหมนะคะ เขารอคุณหรือเปล่า เขารอคุณให้ติดต่อไปไหม แล้วก็ เขาอยากให้คุณทำอะไรบ้าง โอ้ Ace of Pentacles ค่ะ รอสิคะ รอให้ติดต่อมานะคะ คุณคือคนที่มีค่า คุณที่เป็นคนที่มีคน เป็นคนที่มีความแบบ เขาเรียกว่าอะไร ครบถ้วนสมบูรณ์แบบ สำหรับเขานะ คะ แต่ เขาไม่อยากให้คุณไปกลับแล้วอะค่ะ เขารู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณไปกลับกับเรื่องนี้หลายครั้งมีไพ่ Three of Swords นะคะ ก็คือไพ่สามดาบนะ ก็เป็นเรื่องของรักสามเศร้าเราสามคนนั่นแหละนะคะ เพราะฉะนั้นประเด็นนี้นะอาจารย์หน่อยมองว่า เขาก็เสียใจผิดหวังนะคะ เพราะตัวเขาเองก็ไม่ได้สามารถทำและชัดเจนได้อย่างที่คุณต้องการ นะคะ เนื่องจากว่าเขาอาจจะมีคนที่มาก่อนหรือว่ามาทีหลังคุณ จึงทำให้เขาไม่สามารถตัดขาดได้นะคะ คือบางทีมันก็แปลกใช่ไหมคะว่าทำไมเขาเลือกที่จะรับผิดชอบกับคนอื่นมากกว่าที่จะรับผิดชอบกับความรู้สึกของคุณบ้างเนาะ นะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเป็นยังไงบ้าง ในเรื่องของความรู้สึกความผูกพันนะคะ เขา รู้สึกยังไงกับคุณบ้าง เพื่อให้คุณได้ตัดสินใจต่อไปค่ะ Two of Swords นะคะ Nine of Cups แล้วก็ไพ่ Three of Pentacles นะคะ ความรู้สึกนะคะ คือเขาพยายามที่จะปฏิเสธตัวเองทุกอย่างนะคะ เพราะว่าเขาก็อยากทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์หน่อยมองว่าคุณน่าจะเป็นคนที่มาทีหลังนะคะ แล้วก็เขาเองก็ รู้สึกว่า ไม่อยากที่จะให้คุณเนี่ย ต้องมา มีปัญหากับเขาอีกนะคะ ในเรื่องของ การตัดใจหรือว่าความไม่มีความสุขที่คุณ คาดหวังกับเขานะคะ Knight of Cups นะคะ เขาก็ยัง ถามว่าถ้าเกิดว่าคุณจะติดต่อกลับไปนะคะ เขาก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะ ยังไม่ได้ไปไหน ยังคงรอคอยอยู่ในจุดเดิมๆ ไม่ได้คิดว่าจะ เปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะ เป็นคนที่ ให้ความสบายใจกับคุณ แต่ว่าขออย่างเดียวคือเขาไม่สามารถที่ชัดเจนกับคุณได้นั่นเองนะคะ เพ <coughs> ราะฉะนั้นถ้าอาจารย์หน่อยแนะนำนะ ถ้าดูตามเนื้อหาไพ่ในวันนี้นะคะ ก็คือว่าคุณควรที่จะ move on ค่ะนะคะ ครูบาอาจารย์คิดว่ายังไงคะกับการ move on ในครั้งนี้ของ ชาว แฟนเพจนะคะที่มาดูดวงอาจารย์หน่อยนะ The Fool นะคะ ก็ใจจอยสวยๆนะคะ มีไพ่Seven of Pentacles กลับนะคะ เป็นไพ่ reverse นะคะ แล้วก็มีไพ่ Ace of Wands ก็คือเอาจริงๆนะ ถ้าเกิดคุณไม่ได้ทำด้วยอารมณ์นะคะ แล้วก็ไม่ได้คิดที่จะ มีความ เขาเรียกว่าอะไรประชดประชันนะคะ คุณก็สามารถที่จะไปได้จอยๆแหละ The Fool นะคะท่องเที่ยวมีความสุขของคุณ มีความสุขตลอดไปนะคะ แล้วก็ Queen of Pentacles นะคะ ก็คือเป็นคนที่พร้อมพรั่งทุกอย่างทั้งความสวยความเก่งนะคะ ทั้ง ทุกสิ่งทุกอย่างและไพ่ Hierophant นะคะ ก็คือจะบรรลุในทุกเรื่องก็จะเป็นคนที่มีเซนส์มีสัมผัสนะคะ ในเรื่องของการที่จะเป็น the top นะคะ ถ้าเกิดคุณเป็นผู้หญิงก็เป็นแบบ the head เป็น top ของ สุดยอดของสตรีนะคะแล้วก็รวมทั้งเขาจะเป็นคุณผู้ชายก็จะเป็นคนที่เก่งมากๆเลยนะคะก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับวันนี้หวังว่าอาจารย์หน่อยจะช่วยให้คุณได้สามารถนำข้อมูลนี้ไปตัดสินใจได้นะคะสำหรับใครที่อยู่ในภาวะแบบนี้นะคะถ้าตรงหรือไม่ตรงชอบไม่ชอบยังไงก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็แชร์เซฟคลิปนี้ไว้เป็นคลิปโปรดของคุณนะคะ สำหรับ ในวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณการติดตามทุกการติดตามเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ บาย